เออคนเจ้าเมียนความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บมาไม่เบียนโรคต่างอัดบันจนเจริญโดยพระคุ้มครองอายุมั่นขวัญยืนอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเด้อ มีหลานอุ้มเร็วๆ
พ่อขออวยพรให้ลูกมีแต่ความสุขความสบายหากินอะไรขอให้
สม
ร่ำรวย สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสกลโลก ก็จงมาปกปักรักษาลูก ให้มีแต่ความสุขความสบายชนะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย หมดไปเลย
ก็วิ่งออกกำลังกายเร็วๆแล้วจะได้ผอมจะได้ลดห้ามกินอะไรเยอะๆลดบ้าง อย่าห้ามอ้วน <laughs> ห้ามอ้วน <laughs> เต้มาชกก๋วยเตี๋ยวไปบัดเองของขวัญนะไขมัน